ถ้าถ้าทำแบบสมัยก่อนเนี่ยบอกเอาต้องทำตามตรงๆไปเงี้ยแบบไม่ต้อง ไม่ไม่มีการผ่อนปลนขอให้ทำกินอย่างนี้เหมือนเหมือนเหมือนทำมา
อ่า
ผ่อนเนี่ยเขาเรื่อยเขาก็ได้ใจไงตอนนี้บอกโอ้ไม่ทำอ่ะบางทีผ่อนไปสามปีธกสพัก
อ๋อคือมันต่างจากเศรษฐกิจพอเพียงก่อนหน้านี้อ่า
พักไอ้ธกสพักนี่สามปีสามปียังไม่มีเงินมาจ่ายเขาเลยอ่ะมันจะไปทำอะไรมันก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
อ่ามันก็เอาเงินไปใช้อย่างอื่นอ่า
ก็เหมือนก็ มันทำให้คนเห็นแก่ตัวไงมันมันก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
ครับ อ่าอ่าเอาเอาละเอาละขอบพระคุณนะครับคุณสมชายครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะนี่ฮะมาแล้วถูกพาดพิงถึงมาทันควันเลยคนสุราษฎร์สวัสดีครับคุณคนสุราษฎร์ครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับถูกพาดพิงถึงไปเรียบร้อยแล้วพยายามที่อธิบายแล้ว
อาจารย์ครับสวัสดีครับพอดีไม่ค่อยได้ยินเสียงอาจารย์ครับ
ครับผม อ่าผมผมไม่ค่อยได้ยินอ่าอ่าคุณคุณคนสุราษฎร์ผมได้ยินคนสุราษฎร์ชัดเจนเลยอ่าคนสุราษฎร์เชิญเลยเชิญเลย
ครับพอดีผมผมขอพูดเลยนะครับอาจารย์พอดีไม่ค่อยได้ยินเสียงอาจารย์ครับ
อ่าเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย ครับ
ครับ พอดีผมโดนพาดพิงครับอาจารย์ให้อาจารย์ตัดสินด้วยก็ก็คือไม่อยากรบกวนอาจารย์เยอะครับแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า ครับ
คือ เมื่อวานที่ผมพูดเนี่ยอาจารย์ว่าผมมั่วหรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่ไม่มั่ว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 อืม ไม่มั่วมันเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นข้อเท็จจริงอ่าเป็นข้อเท็จจริงอ่า
ผม ไม่อยากรบกวน รายการนะครับแต่ว่าผมโดนพาดพิงครับ
ครับ ไม่มั่วไม่มั่วหรอกคุณคนสุราษฎร์ไม่ได้พูดมั่วหรอกพูดเรื่องจริงเรื่องจริงอ่า
ก็ ก็ขอให้อาจารย์เป็นเป็นคนตัดสินแล้วกันครับผมผมไม่อยากพูดถึงครับแต่ว่า
ครับ
คือความจริงนะครับอาจารย์ผมก็ต้องพูด
อ่าอ่าใช่ครับใช่ครับ
ผมผมไม่เคยผมไม่เคยพูด ละลานใครนะครับอาจารย์แต่ว่าเรื่องนี้จริงๆก็คือความจริงก็คือความจริง
ใช่ใช่ใช่รู้รู้รู้จักคุณคนสุราษฎร์พอสมควรอ่า
แล้วแล้วมาว่าผมพูดมั่วนี่ผมผมเสียใจครับอาจารย์
อ่าคือคือพอมีคนพูดสองฝั่งนะคุณคนสุราษฎร์ผู้ชมเนี่ยตัดสินได้ไม่ต้องห่วงหรอกผู้ชมตัดสินได้ว่าใครพูดจริงใครไม่จริงอ่า
มันมัน คือ ความจริงครับอาจารย์ใครก็
ผู้ชมเนี่ยตัดสินได้ผู้ชมตัดสินได้อ่า
ถ้าไม่ถอนคำพูดก็ขอให้อาจารย์บันทึกไว้ในรายการแล้วกันนะครับว่า
ครับ
ผม ไม่ได้พูดมั่วครับอาจารย์
อ่าอ่ารู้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 
ผมผมไม่ผมไม่ ไม่ได้พูดมั่วขอให้อาจารย์บันทึกไว้แล้วกันแหละ
ครับครับ ครับ
คือเรื่องของเรื่องก็คือ พูด แกพูดเองครับแกบอกเองว่าหนีลงมาใต้แล้วครับเมื่อวานน่ะทุกคนก็ได้ยินอยู่
อ่า ครับ
ก็เรื่องของเรื่องคือไม่อยากไปแถงเทียงผมผมไม่ไม่ใช่ว่าแต่มาเถียงแทนใครหรอกครับสุเทพหรือใครผมผมไม่ได้เถียงเถียงใครแต่ความเป็นจริงครับอาจารย์
อืม ครับครับเอาเข้าใจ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 ฮะเข้าใจ
มันมันมันคือความเป็นจริง
อืมอืมอืม รู้รู้เข้าใจเข้าใจคุณคนสุราษฎร์
ไปให้น้ำเกลือที่ไหนอะไรก็ไม่ใช่ผมไม่ใช่ประเด็นครับแต่ว่าก็คือ และบอกว่าหนีลงมาใต้แล้วพูดจริงหรือเปล่าครับ
อ่าอ่าอ่า รู้รู้รู้ว่าเขาคุณโตเขาพูดอ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะคุณคุณ
ผม ให้อาจารย์ บันทึกไว้แล้วกันนะครับ
คุณสุเทพยังอยู่บนเวทีปราศัยอยู่ในสองทุ่มอ่ะ
ส่วนเรื่องไอ้ประเด็นครับเรื่องประเด็นก็คือตอนนี้ ถนนเนี่ย
ครับ
ได้มาสิบกิโลก็เหลือประมาณสองกิโลครับอาจารย์
อ๋อ
เรื่องโกงไม่โกงไม่รู้
อ่ามันหายไปไหนที่เหลือ เอาเอาละขอบพระคุณครับคุณคนสุราษฎร์เข้าใจว่านี้เสียงมีปัญหาจริงๆนะเดี๋ยวให้ทีมงานเขาแก้ไขก็แล้วกันนะครับไปที่สายสุดท้ายนะครับคุณอัคระไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับเพราะว่าโทรมาผมก็แลกเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันไม่ได้ยินนะฮะคุณอัคระครับสวัสดีครับ คุณอัคระครับ สวัสดีครับ คุณอัคระครับได้ยินไหมฮะ อ่าเข้าใจว่าอาจจะวางสายไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าเร่งเสียงแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ยินคุณอัคระครับสวัสดีครับ อ่าเอาละฮะก็เข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาจริงๆนะครับคุณอัคระต้องขออภัยเพราะว่าเข้าใจว่าสายมันจะหลุดไปหรือว่าวางสายไปก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ร่วมกันแลกเปลี่ยนนะครับในประเด็นที่มันมีประโยชน์นะครับเราก็เอากลั่นกรองเอาสาระเอาข้อเสนอที่มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงเป็นเรื่องที่ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่แนวทางในการที่จะคลี่คลายปมปัญหาต่างๆนะครับส่วนอะไรที่ได้ยินได้ฟังแล้วมันไม่จริงไม่ถูกไม่ควรหรือไม่มีเหตุผลที่เพียงพอนะครับเราก็รับฟังไว้แต่ว่าเราเชื่อหรือไม่เนี่ยก็เข้าใจว่าแต่ละคนนั้นก็มีวิจารณญาณนะครับที่ชัดเจนนะครับที่เพียงพอแล้วล่ะในการที่จะไปดูว่าอะไรจริงอะไรเท็จแต่ว่าผมเชื่อว่าเรื่องทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญของประชาชนทุกระดับชั้นผมไม่เชื่อว่าคนรวยเนี่ยนะครับจะชอบเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเว้นแต่ตัวเองอาจจะได้ผลประโยชน์นะครับระดับกลางระดับรากหญ้ายิ่งจะต้องขบคิดให้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปสนับสนุนหรือเปิดช่องทางให้เขามีทุจริตคอร์รัปชันแน่นอนที่สุดเขาก็จะต้องแสวงหากำไรจากการที่เขามาเปิดช่องนะครับให้มีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับและที่สำคัญพอมันมีตัวเลขออกมาก็ต้องบอกว่านี่เป็นตัวเลขที่งามหน้าจริงๆนะครับสำหรับตัวเลขการคอร์รัปชันบ้านเราจาก แปดสิบแปด ร่วงไป หนึ่งร้อยสอง นะครับ ไปดู เอส เอม เอส ปิดท้ายนะครับบอกว่ารัฐบาลออกนโยบายรับจำนำนะครับ แถมเพราะโกงยังไม่พอต้องมากินแกลบด้วยอ้าวดีพยายามที่จะว่าใครไม่แน่ใจนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าผู้ชุมนุมไม่มีไม้ไผ่และยางรถอย่างปี ห้าสาม ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาจนเหนื่อยก็ไม่ถอยอ่ะมันจบไปแล้วล่ะไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็บอกว่า วันเกิดพ่อแล้วยัง ป่วนไม่หยุดอีกหรือก็จะหยุดนะพรุ่งนี้เนี่ยเท่าที่ตรวจสอบดูแล้วจะไม่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ คอร์รัปชันมากขึ้นก็เพราะผู้นำฉลาดน้อยลูกน้องโกงเยอะหรือเปล่าอ่าไม่รู้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมร่วมกันแลกเปลี่ยนก็แล้วกันนะครับแล้วก็บอกว่าใครจะมาแจกใบกระท่อมให้ผมกินฟรีครับอ่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปพูดอย่างนี้นะห้ามพูดไม่เอานะครับใบกระท่อมกระท่อมเนี่ยมันไม่เหมาะไม่ควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าหน้ามืดขาดสติไม่เชื่อฟังคำเตือนของพระสงฆ์องค์เจ้าว่าใครไม่รู้นะฮะเอานี่ก็คือ เรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับประเด็นทุจริตคอร์รัปชันเราต้องช่วยกันสกัดยับยั้งต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมานะครับเป็นหูเป็นตาแล้วกล้าที่จะร้องเรียนกล้าที่จะแจ้งเรื่องไปนะครับเพราะว่ากฎหมายปปชเท่าที่ฟังจากอาจารย์วิชามหาคุณตอนนี้ก็มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วคนที่ทำตัวเป็นพลเมืองดีในการแจ้งเรื่องนะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับก็จะได้รับการคุ้มครองได้รับการดูแลไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะครับนี่ก็คือชนทุกปัญหากับสามารถค่ำคืนนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ไอ บี ที วี ก็จะ เกาะติดนะครับจะมีการถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับหมายกำหนดการเสด็จออกมหาสมาคมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับตั้งแต่เวลาประมาณสัก สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับส่วนชนทุกปัญหากับสามารถค่ำคืนพรุ่งนี้เราจะไม่มีหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้รายการของเราหรือไม่อยากให้มีรายการที่นำไปสู่การต่อล้อต่อเถียงหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับจากสองฝ่ายสามฝ่ายนะครับเพราะว่านี่เป็นวันมหามงคลของพ่อหลวงของเรานะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะไม่มีรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับจะมีรายการสารคดีเฉลิมพระเกียรติแทนนะครับแล้วกลับมาพบกันกับรายการนี้วันศุกร์นะครับผมประจักษ์ มงษาและทีมงานขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ